ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับของทุกคนนะครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนางเกศทิพย์สุภวานิชนะครับ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกศึกษาธิการนะครับ ก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็เห็นชอบโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โดยให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาในสังกัด ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และก็สถานศึกษานอกสังกัดคนละ สองพัน บาทนะครับ โดยจ่ายผ่านสถานศึกษาและก็ให้สถานศึกษาเนี่ยจ่ายตรงให้แก่นักเรียนนักศึกษานะครับ หรือผู้ปกครอง ซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานงบประมาณก็อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดต่างๆ และก็จัดส่งเรื่องมาที่กระทรวงภายในวันที่ สิบสาม สิงหานี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะตรวจสอบข้อมูลเพื่อจัดทำขั้นตอนการจัดสรรเงินงบประมาณนะครับ ให้กับสถานศึกษา แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาหกสี่นะครับ ที่ได้คุยไว้เนี่ยก็นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาททันทีนะครับ ก็วิธีการตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์นะครับ ก็สามารถทำได้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ R E G I S ขีดกลางนะครับ T E S T O P E C C O G O T H หรือว่าเดี๋ยวผมจะเก็บส่งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลย กดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้านี้ครับ ก็เป็นการให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ จะกดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามเซิร์ฟสี่ก็ได้ เมื่อกดเซิร์ฟเวอร์เข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของเอกชนนะครับ ที่มีเข้ามาแล้วที่ให้เห็นได้ตรวจสอบกันนะครับ ก็ตรวจสอบสิทธิ์ของหน่วยเอกชนตามมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ในด้านการศึกษาให้แก่ผู้ปกครองในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งสถานะกำลังรอจัดสรรงบประมาณนะครับ อันนี้เข้ามาปุ๊บก็จะมีให้เลือกนักเรียนไทยนักเรียนต่างชาตินะครับ ของเราก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นนักเรียนไทยเนาะในส่วนใหญ่นะครับ ก็กดที่นักเรียนไทยแล้วก็กดที่เลขบัตรประจำตัวของนักเรียนนะครับ ใส่เลขบัตรประจำตัวไปแล้วก็กรอกตัวอักษรพวกนี้ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ ตรงนี้ก็จะมีให้เราตรวจสอบนิดนึง แล้วแต่ถ้าเกิด ข้อมูลเราผิด หรือไม่ตรงก็จะบอกว่าจะขึ้นว่าไม่พบข้อมูลที่ค้นหานะครับ แต่ถ้าเกิดเราคีย์ข้างล่างผิด ก็จะขึ้นว่าคุณกรอกตัวอักษรที่เห็นอยู่ด้านบน หน้าเว็บเนี่ยไม่ถูกต้อง ในกรณีกรอกถูกทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมาให้เห็นนะครับ เป็นลักษณะนี้อันนี้ผมปิดข้างบนข้าง บัตรประจำตัวประชาชนไว้เนาะ ก็อันนี้จะอยู่ในเรื่องของการได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา สองพัน บาทนะครับก็จะใส่ชื่อนักเรียนชื่อโรงเรียนแล้วก็ชั้น แต่ถ้าได้รับสิทธิ์ ได้รับเงินเลยเนี่ยก็คืออนุมัติแล้วเนี่ยก็คือได้รับสิทธิ์ สองพัน บาท จะขึ้นตัวนี้มานะครับก็ยังไงก็ ค่อยๆเข้าไปเช็คนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างในการตรวจสอบสิทธิ์ก็หลายๆคนก็อาจจะขึ้นตัวนี้อยู่เนาะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้แล้วก็ขอให้ได้เอาไปช่วยสนับสนุน ในเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในเรื่องของการเรียน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย